ล่าสุดนะครับศาลมีคำพิพากษานะครับความผิดเรื่องของการตัดต่อรูปนะครับรูปของคนอื่นแล้วเอาไปลงนะครับ ว่าผิดพรบคอมมาตรา 16 ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะครับฟังให้ดีนะครับพรบคอมพิวเตอร์เรื่องของการตัดต่อนะรูปภาพตามมาตรา 16 มีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปีปรับไม่เกิน 200,000 นะผมเคยลงเรื่องนี้เอาไว้นะครับที่บอกว่ามีการตัดต่อรูปภาพนะครับแล้วก็เอา ไปคาดตาดำนะฮะมีการฟ้องร้องกันศาลชั้นต้นลงโทษจำคุกนะครับอันนี้เป็นลูกความผมเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ยัง อุทธรณ์กันอยู่นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยรอลงอาญานะ โทษจำคุกมีโทษจำคุกแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะมีการลงโทษนะครับเป็นเคสกรณีศึกษานะอันนี้ไม่ใช่กรณีของศาลฎีกานะฎีกาเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อรูปเนี่ยตามพรบคอมมาตรา 16 ยังไม่มีนะครับบางคนไปดูคลิปแล้วมาขอฎีกาผมหรือว่าบางคนบอกว่าผมเนี่ยมั่วข้อกฎหมายนะอ่านดูนะครับจะมั่วหรือไม่มั่วนะฮะเป็นกรณีที่ทนายธรรมราชนะครับยื่นฟ้องทางทนายอนันต์ชัยชัยเดชนะครับทนายเปียกนะฮะ ผมไปเห็นโพสต์นะครับของพี่เปียกนะฮะ โพสต์ว่านะครับ ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะครับได้เมตตารอการลงโทษปรับ 10,000 บาทนะครับที่ทนายเนี่ยนะฮะแชร์รูปตัดต่อของทนายธรรมราชนะครับที่แต่งตัวเป็นทหารแล้วก็มีเพชฌฆาต เตรียมรำดาบฟันศีรษะนายธรรมราชทำให้นายธรรมราชได้รับความเสียหายจึงขออภัยมาณที่นี้นะครับแล้วก็ขอเตือน คนที่เล่นโซเชียลนะครับว่าการนำภาพบุคคลอื่นมาแชร์หรือว่าภาพตัดต่อและโพสต์เขาได้รับความเสียหายก็มีสิทธิ์ถูกฟ้องตามพรบคอมมาตรา 16 นะครับแล้วผมก็ไปดูโพสต์ของทางทนายธรรมราชนะครับบอกว่าได้ยื่นฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้นะฮะ ฟ้องพรบคอมมาตรา 16 นะครับ อันนี้ไม่ใช่กรณีที่ ทนายอนันต์ชัย รับสารภาพนะครับเป็นกรณีที่สู้คดีและแพ้นะครับศาลลงโทษจำคุกนะฮะ โทษจำคุกรอการกำหนดโทษเอาไว้2ปีนะครับก็เพราะว่าไม่เคยทำผิดมาก่อนนะครับอาศัยประวัติอาชีพคุณงามความดีนะฮะ นะฮะ อันนี้ก็ เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับทาง ฝ่ายพี่น้องประชาชนนะครับว่าอย่าไปลงรูปตัดต่อคนอื่นนะครับบางคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยนะ เอารูปเข้ามานะครับแล้วก็ไอ้ฉันก็แบงค์ฉันก็เบลอหน้าไว้แล้วนะครับการที่ไปทำอะไรกับรูปเขาบางทีต่อให้ไม่รู้ตัวคนทำผิดนะครับแต่ว่าเขาก็มองว่าเขาเสียหายครับอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างไปว่าเอา มาคาดตาดำหรือว่าบางคนที่ขีดตาแดงเบลอหน้าเนี่ยนะฮะเพื่อไม่อยากให้คนรู้ว่าเป็นใครนะครับเจตนารมณ์เนี่ยเป็นอย่างนั้น